สวัสดีครับ ผมเด็กชายเจียสิมเนสายุโบต่อรับสอง วันนี้จะมาอ่านบทที่แปด เรื่องโลกร้อนครับ เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนเพื่อนยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมา มีฝนตกหนัก จนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกะทันหัน ร้อนเสียจนเด็กๆอยากนั่งแช่ น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร อัศจรรย์ใจจริง
สวัสดีค่ะ พื้น รอย เรียง ทับ เส้น ผลัก สร้าง แผ่นดิน สู้รบ นักรบ กระดาษ สี่เหลี่ยม ร้าย ชิ้น ยึดยึด แนว แยก ลอง เพียง ธาตุ เล็ก เผลอ หลุด ใจดี ผู้นำ ฮือฮา แก้ไข ท้าทาย ข้าศึก นิดเดียว ซาบซึ้ง ดินแดน ปึกแผ่น รุกราน ติดกัน ชื่นชม ส่งเสียง รวบรวม เกี่ยวกับ ทำโทษ ส่วนตัว สำเร็จ โบราณ ปัญหา ผลงาน ประกอบ ปกครอง กล้าหาญ ความคิด ปรับปรุง ปรากฏ สมัย กษัตริย์ กิจกรรม ระมัดระวัง ทีละเล็กทีละน้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตี๋น้อย บทที่เจ็ดนักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือพี่ส้มป่อย โหม่งและน้องข้าวเม่า เพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ไปโรงเรียน หลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคน ผลัดเปลี่ยนกันไป เช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มป่อย วางแผนกันว่าหลังจากดูโทรศัพท์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิด แล้วจะลงไปเล่นโยนห่วงที่หน้าบ้าน แต่ยังไม่ทันได้ลงไปเล่น ฝนตกลงมาสู้ใหญ่ ครู่เดียวก็หยุด แสงแดดแผดจ้า
ถ้าคนเรามีน้ำใจ มีอะไรช่วยเหลือกัน รู้จักให้รู้แบ่งปัน ล้วนผูกพันด้วยไมตรี ต่างดูแลความสะอาด ช่วยเก็บกวาดไปทุกที่ มองทางไหนดูสวยดี บ้านเมืองนี้เป็นของเรา